ซานต้าครั้งแรก เป็นซานต้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ต้องเดินเบาๆ ว่าแบบเป็นเงา ที่รักเขาเกือบเรียกตำรวจแล้ว
เฮ้ยทำไมลงทุนจังวะ
โฮโฮโฮ ตอนนี้นะคะนุ่นก็กำลังไปซื้อชุดซานตาคลอสเพื่อทำแผนการไปหาอีฟ กำลังซื้อเสื้อคิดว่าอีฟจะใส่ไหมตัวเนี้ย
ไม่ล้างหลานตัว
เอาไปแกล้งเดี๋ยวนุ่นจะแต่งซานต้าแล้วก็เอาชุดต้นไม้ไปแกล้งให้อีฟใส่แต่ว่านุ่นก็มี อันใหม่ให้ แกล้งเฉยๆแกล้งเฉยๆ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน29วันที่25เป็นวันคริสต์มาสเป็นวันคริสต์มาสค่ะ ก็คือพรุ่งนี้บ้านของอีฟอะเขาจัดงานวันคริสต์มาสกันคือจริงๆบ้านของอีฟจะจัดวันที่24แล้วแต่ว่าเขาเลื่อนมาให้นุ่นเป็นวันที่25คือน่ารักมากเลยครอบครัวของ ทางอีฟอะวันนี้นุ่นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนุ่นจะไปเซอร์ไพรส์อีฟเลยละกันไปหาตอนกลางคืนเนี่ยแหละแต่ว่านุ่นจะใส่ชุดซานตาคลอสไปด้วยแล้วคือนุ่นเป็นซานต้าไงนุ่นก็ต้องมีของไปให้ มีจ้ะแต่ว่าเป็นชุดสีเขียวเดี๋ยวไปดูกันว่า <laughs> อีฟจะชอบไหมก็คือเอาไปแกล้งอะไปแกล้งก่อนแต่ว่าชุดจริงๆนุ่นก็มีให้นะให้เขาใส่คู่กับนุ่นในการจัดงานวันพรุ่งนี้ค่ะจะได้มีชุดใส่คู่กันเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำเพื่อเธอเลยรู้ปะเนี่ยเขาโดดงานไป ห้ามทุกคนที่ดูห้ามทำตามเด็ดขาดนะคะมันไม่ดีแต่ว่า ตามความเรียกร้องของใจ โอเค ไปแล้ว ซานต้ามาแล้วดูสิ ดูสิ ซานต้าครั้งแรก หิวด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ใส่ของให้อีฟ อีฟอะโทรมาเร่งนุ่นแบบว่าให้วันศุกร์มาเร็วๆนะก็บอกว่านุ่นไม่มั่นใจใช่ไหม เขาก็จะแบบนอยๆอะไรเงี้ยก็เลยไปเซอร์ไพรส์ซะเลย หวังว่าอีฟจะชอบนะ ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ HO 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 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นุ่นก็ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาอีฟกันเลย เป็นซานต้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน อันนี้เข้าปากมาก กำลังจะไปหาอีฟแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นอีฟต้องไม่แต่งหน้าแน่เลยแต่อีฟเป็นคนไม่ชอบถ่ายตอนไหน เบาๆต้องเดินเบาๆ
Inside deadlock enabled.
อีบล็อกอะ
A few moments later.
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ที่รักเขาเกือบเรียกตำรวจแล้ว
เซอร์ไพรส์
อะไร
เซอร์ไพรส์ Merry Christmas
จะบ้าเหรอเนี่ยเล่นอะไร
เออเขาขอนานมากเลย ไม่เซอร์ไพรส์เหรอ
ที่รัก เขาตกใจอ่ะ
Merry Christmas ไงล่ะคะที่รัก
เขาแบบตกใจมากอะเขาว่าจะรีบแบบปิดแมสแล้วก็จะแบบว่า
เรียกตำรวจเหรอ
เออเขาจะโทรเรียกตำรวจแล้วตอนแรกอะ
โอ๊ย
แล้วเขาก็ว่าที่รักหายไปไหนวะไม่ยอมคุยกับเขาเลยวันเนี้ย
ของคริสต์มาส
เฮ้ยไม่ถูกคิดว่าด้วยเหรอ
ของคริสต์มาสมา
อะไรเนี่ย
นั่งนี่เร็ว มันต้องใช้เลยนะ
อะไรอ่ะ
เย้
อะไรอ่ะชุดเหรอ
ใช่ คู่กับปีไงพวกเนี้ย ใส่เลย
อะไรครับเนี่ย
ใส่เลย ใส่เลยค่ะ
ที่รักอะไรเนี่ย
หมวก
ชอบป่ะ ชอบไหม
คู่กับปีไงปีเป็นซันต้าหนูก็เป็นต้นไม้อะ
ทำไมหนูได้เป็นต้นไม้อะทำไมไม่ให้หนูเป็นซันตี้อะ ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
ต้องรูดซิปก่อน
เฮ้ยทำไมลงทุนจังวะ
โฮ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 
นี่นะ
โฮโฮเซอร์ไพรส์ไหม
อะไรอ่ะอุ้ย ที่รักทำอะไรเขาเนี่ย
ชอบไหมเอา
เขาพูดไม่ถูกเลยเขาไม่รู้ว่าทำไมที่รักถึงมาแบบ
ชอบไหมเอาก่อนเร็ว ไม่ชอบเหรอ ทำไมเหรอมันทำไมเหรอเปิดหน้าด้วยเหรอฮะอยู่ในห้องใส่แมสทำไม เปิดหน้าดิฮะ
เขาไม่รู้ว่าที่รักชอบไปแบบนี้
ไม่ชอบเหรอนะ
ให้เขาไปใส่ชุดดีๆก่อนอะ
โฮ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 
มีถุงด้วยอ่ะโคตรจัดเต็มเลย
อะไรไหนดูชุดสิน่ารักที่สุดเลย
เขาเหมือนคนแคร์อ่ะ
น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะมาเซอร์ไพรส์ถึงที่
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมชอบก็ใส่ชุดนี้ไปเลยนะที่เราชอบชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
ว้า
ฮะ
ว Santa Claus is coming to town
เขาพยายามหาโป๊โป๊ให้ที่รักแล้วนะมันไม่ค่อยมีโป๊โป๊อะ
อันนี้คือโปสุดๆแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วจะซื้อมาทำไมสองสามชุด
ซื้อมาแกล้งที่รักอันหนึ่งแล้วก็ซื้อมาให้ที่รักอันที่ชอบอันหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่คือแกล้งเขา
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่าไม่ชอบแต่ว่าก็
ก็ชอบเหรอน่ารักเหรอสรุปแล้ว
เป็นต้นคริสต์มาสไงเนี่ย
บีจะเป็นลม
นี่ไปใส่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่บ้านเลยเหรอ
ฮะ ใช่เขาใส่ตั้งแต่บ้านเลยแล้วเขาก็ขับรถมา โอ้
<laughs> น่ารักจังเลย
ชอบไหม แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
จริงๆนะเราบอกให้ว่าอะไรป่ะซานต้าเขาบอกว่าเวลาเราจะขอของจากซานต้าคลอสอะเราอะจะต้องเขียนแล้วก็ขอแต่เนี่ยหนูยังไม่ได้เขียนเลย
ก็ไม่ต้องเขียนวีก็รู้แล้ว
ว่าหนูอยากได้ชุดเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> โอเค ก็ได้ขอบคุณค่ะซานต้า
<laughs> ดีใจไหมปีมาเร็ว
ดีใจตาโปดีตาปัดโกปะจักโกปุ
โอเคค่ะ บ๊ายบา
บายบาย
ย
Ho, ho, ho! Merry Christmas!